สวัสดีสวัสดีครับผม คลิปนี้จะขอเล่าถึง eBay ให้ฟังนะครับว่าขายอะไร ขายอะไรดี คิดไม่ออกว่าจะขายอะไรนะฮะ ก็เลยจะทำเป็นคลิปเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเทคนิคโดยส่วนตัวของผมเองอะที่ผมขายนะว่าขายขายอะไรไปบ้าง นะครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นแบบนักขายโดยตรงหรือว่าไม่ได้เป็นแบบผู้ค้าโดยตรงเราอยากทำเป็นอาชีพเสริม เราอยากแบบ มีรายได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าว่าถ้ามันบูมเราค่อยมาทำเป็นจริงจังนะครับ ก็แนะนำวิธีเดียวกันได้เลยนะฮะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมเริ่มจาก จากที่ว่ามันมี account อยู่แล้วนะ แล้วก็มีลูกค้า มีลูกค้าอยากได้ของใน eBay นะครับ ผมขายของมือสองอยู่แล้ว แล้วลูกค้าอยากได้ของใน eBay เราก็ไปสมัครไปสมัคร สมัคร สมัคร สมัครจนผูกบัตรผูกอะไรเรียบร้อยจนสั่งซื้อได้เป็นที่เรียบร้อย พอสั่งซื้อไปสั่งซื้อมาเครดิตมันดีนะครับ มันเริ่มได้ feedback ที่ดี เพราะเราซื้อซื้อเร็วนะครับ แล้วก็ให้ feedback เร็วอย่างเงี้ย ทางผู้ค้าใน eBay เขาก็จะตอบกลับมาว่าเราเป็นเป็นคนซื้อที่ดี เราก็ได้ feedback ที่ดีกลับมานะครับ ผมก็เลยได้ลองเปิดการขายดูนะครับ ก็ไปศึกษาวิธีไปหาในเน็ต ซื้อหนังสือมาอ่านหนังสือแม่งก็ไม่ได้เรื่องนะฮะ เสียตังค์ฟรีๆนะครับ มีแค่แบบเทคนิคดูตรงนั้นตรงนี้ว่าว่าเขาขายอะไรกันเป็นกระแสอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปตามเขานะฮะ ถ้าเราไม่ ไม่ใช่คนขายเก่งๆจริงๆอ่ะเราไม่ต้องไปตามกระแสนะครับผมนะ เราอยากขายอะไรเราลงไปเลย ลงไปได้เลยนะ เอามาต่อต่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลยนะครับ ก็พอ พอที่ว่าสั่งซื้อให้ลูกค้าเลยใช่ไหมเราก็เลยเริ่มมาลงขายนะครับ ตอนแรกเราก็เอาของที่เรามีเนี่ยนะครับทยอยลงก่อน เป็นชิ้นเล็กบ้าง ชิ้นใหญ่บ้าง ชิ้นเล็กบ้าง ชิ้นใหญ่บ้างนะครับ ก็ลงแล้วก็เรียนรู้มาเรื่อยๆว่าค่าส่งมันจะแพงนะไอชิ้นนี้เราต้องตั้งราคาประมาณนี้นะครับ อันไหนแพงเราก็ตั้งเท่านี้นะครับ อันนี้มันต้องค่อยๆเรียนรู้จากประสบการณ์ไปนะฮะ ถามใครเขาก็บอกได้ไม่หมดหรอก แต่ถ้าสงสัยจริงๆอ่ะ ก็ทักไลน์ทักเฟซมาคุยกันได้นะครับ ไม่ไม่ซีเรียสนะครับ ให้คำตอบยินดีให้คำตอบนะครับ ฟรีนะครับ ไม่คิดตังค์นะ ถือว่าช่วยเหลือกันไปนะครับ อยากให้ทุกคน มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับผมนะ อ่ะแล้วจะขายอะไร ถ้าคิดไม่ออกจริงๆนะครับ ว่าจะขายอะไรนะ มองสิ่งรอบตัวก่อนเลย ในห้องเรามีอะไรที่มันเก่าแล้วมันไม่ได้ใช้บ้างนะครับ หรือที่ตัวเราอย่างเช่น เสื้อนาฬิกา หมวกแว่นตานะครับถ่ายลงขายได้หมดเลยนะฮะ นะขายได้หมดเลย แล้วถามว่าอ้าวแล้วถ้าขายจะตั้งราคายังไง ราคาตามใจเราเลยครับ เราไม่รู้หรอกว่าผู้ซื้ออ่ะมันมีอยู่ทั่วโลกนะครับ มันอยู่ทั่วโลกใน eBay อ่ะไม่รู้หรอกว่ามันจะมาซื้อมาถูกใจของเราหรือเปล่านะครับ เราไม่ต้องไปคาดหวังกับมันมากนะ เราลงไปก่อนนะครับ อย่างส่วนตัวส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมตั้งเป้าไว้เลยนะฮะ สัปดาห์ละห้าชิ้น สัปดาห์ละห้ารายการนะ จะลงขายทุกวันอังคารนะครับห้ารายการเป็นอย่างต่ำนะฮะ ถ้า สัปดาห์ไหนไปเจอของมามากก็ถ่ายรูปมากลงมากนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าขั้นต่ำก็คือ ห้า รายการเป็นอย่างต่ำ นะฮะถามว่าเอ้าที่ลงลงมา ห้า รายการเป็นอย่างต่ำนี่ไปเอาอะไรนักหนามาลง เออนั่นนี่ไปเอาอะไรนักหนามาลงนะ จะบอกง่ายๆนะครับเซเว่นเดินเข้าไปนะครับร้านพวกมินิมงมินิมาร์ทนะเดินเข้าไปนะฮะยิ่งถ้าบ้านใครมีแบบอยู่ใกล้ๆพวกเครื่องปั้นดินเผาอาหารทะเลนะครับของไทยมีแต่คนอยากได้กางเกงนักมวยอย่างเงี้ยเสื้อผ้านักมวยนะครับมีแต่คนอยากได้นะฮะลองดูนะครับถ้าเราไม่ต้องไปซื้อนะครับเราไปเดินถ่ายถ่ายรูปมานะครับแล้วก็มาโพสต์ลงไปนะครับใน eBay นะก็ คิดง่ายๆเอาง่ายๆเอาไม่ไม่ต้องทำเยอะก็ได้นะฮะอาทิตย์หรือไม่ก็เดือนละห้าอย่างก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้ทำสม่ำเสมอและทำเป็นประจำนะครับ ถ้าทำไม่สม่ำเสมอไม่เป็นประจำมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะไม่สำเร็จหรอกนะครับอะไรก็ตามที่เราทำเป็นสม่ำเสมอและทำเป็นเป็นประจำอ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นเองนะเนี่ยช่วงแรกๆที่ทำนะครับโดนโดนค่าขนส่งอ่ะ แพงกว่าค่าของอีกนะเอ่อล่าสุดล่าสุดล่าสุดเลยเนี่ยขายอะไรไปวะไอ้นี่อ่ะ นี่ นะครับ สองกล่องแต่ว่า แถมให้เขาอีกหนึ่งกล่องก็เป็นสามกล่องนะฮะไอเนี่ยนะสามกล่องมันกล่องละแค่สิบบาทเองนะครับส่งไปอเมริกา โดนค่าส่งไปเอ่อ สามร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับรวมรวมของรวม ไม่รวมของนี่เฉพาะค่าส่งอย่างเดียวอ่ะสามร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็ที่ลงไว้อ่ะ เจ็ดกว่าเหรียญนะครับมันสองร้อยกว่าบาทก็คือเราไปไปดูไปดูแบบส่งธรรมดาไงแต่ว่าตอนส่งจริงก็เลือกเป็น e-package นะครับเพราะว่ามันมันคุ้มครองสินค้าแล้วมันถึงไวถ้าส่งธรรมดามันช้านะครับโอกาสที่ของจะเสียหายอ่ะมันมีนะ ก็เลยเลือกเป็น e-package ให้เขาไปแล้วก็เข้าเนื้อไปแล้วเราก็ไปแก้ไขราคาใหม่ได้แล้วก็ปรับราคาขึ้นมาอีกนะครับ ถามว่าไอ้อย่างเงี้ยมันมีคนอื่นขายไหมมีนะครับมีคนขายเยอะมากนะครับเยอะมากๆนะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าลูกค้าจะมาซื้อเราตอนไหนนะครับแต่ อย่าไปใส่ใจมันอย่าไปสนใจมันเรา ไม่ได้ทำเป็นจริงจังเราแค่จะทำเป็นเสริมใช่ไหมเราลงไปเถอะนะครับแล้วเราไม่ต้องไปแข่งราคาเขานะครับเราก็ลงสมมุติว่าลงหลายชิ้นก็ได้ราคาจะแพงของเขาก็ได้นะครับเราไม่ต้องไปสนใจนะฮะไม่ต้องไปสนใจเรื่องราคาเลยนะครับลงไปนะโดยส่วนตัวเนี่ยที่ลงขายอ่ะ ก็คิดว่าจะทำให้มันเป็นเงินเก็บสักก้อนหนึ่งนะฮะโดยที่เราจะไม่ออกมาใช้เลยนะเนี่ยณตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น Payoneer นะครับไอ้ Payoneer นะครับนะ ก็ ขายมาได้ กี่เดือนวะเพิ่งจะกลับมาเริ่มนะช่วงโควิดนะแล้วมันหยุดไปไปรษณีย์มันไม่ไม่ส่งไม่อะไรให้ก็เพิ่งหยุดไปแล้วเพิ่งมาเริ่มปีเนี้ยประมาณกลางปีกลางปีนี้นะครับก็ทยอยทำมาห้า ห้า ห้ารายการห้า ห้ารายการตอนนี้นะครับยอดใน Payoneer ตอนนี้มีอยู่ประมาณสามร้อยยี่สิบเหรียญสามร้อยยี่สิบ ยู เอส ดี นะนะครับประมาณนี้นะฮะก็ ตั้งใจไว้ว่าจะทำให้มันได้หนึ่งแสนเหรียญแล้วเดี๋ยวหนึ่งแสนเหรียญจะมาดูกันว่าว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะนะพยายามจะไม่ถอนออกเลยนะครับก็คือเงินทั้งหมดอะทั้งค่าจัดส่งทั้งค่าของที่ลูกค้าโอนมามันก็อยู่ใน Payoneer ใช่ไหมก็ปล่อยมันเลยให้มันอยู่ในนั้นไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวหนึ่งแสนเหรียญอะจะมาถอนทีเดียวนะครับก็มาดูกันว่าจะทำได้ไหมนะฮะแต่ตั้งใจไว้แล้วก็ลองดูนะครับเพราะว่าคิดง่ายๆนะครับให้มันเป็นเงินเก็บของเรานะฮะเราอย่าไปคิดเยอะนะครับถ้าเรายิ่งคิดเยอะคิดมากคิดนู่นคิดนี่ไม่ได้ทำไม่ได้เริ่มนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มเลยครับลองดูนะฮะถ้า อยากได้คลิปตรงไหนสอนลงหน่อยทำไว้ให้แล้วสอนค่าส่งหน่อยทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับหรือไม่หรือแม้แต่เออ เออเดี๋ยวไปอ่านวิธีเลือกสินค้าแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งมันมีวิธีดูอยู่ว่าขายอะไรเอ่อกำลังเป็นกระแสอะไรตอนนี้แต่แต่ ก็นั่นแหละรู้ไปก็เท่านั้นแหละมันก็ไปแข่งกับคนอื่นเขาอะถ้าเราแข่งไม่เป็นนะจับเสือมือปงมือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปซีเรียสมันปล่อยมันนะครับ ขายไปเลยขายไปก่อนให้มันรู้ก่อนให้มันรู้แนวทางให้มันรู้ช่องนะครับเมื่อเรารู้แล้วเราเริ่มจะมาใส่ใจกับมันจริงๆแล้วอะเริ่มต้นนะมันมันทุกคนแหละมัน fail มีโอกาส fail ได้ทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ลงมือทำเลยครับขายไปก่อนเลยไม่ต้องไปซีเรียสมันมากนะครับผมนะก็ อยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์มาได้นะก็ขอบคุณพี่คนหนึ่งนะครับที่คอมเมนต์มาบอกว่าชอบคลิป eBay นะฮะนะขอบคุณมากผมก็จะมีกำลังใจมาทำให้ต่อเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะฮะลองลองคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์แจ้งมานะฮะนะแล้วก็ เดี๋ยวจะทำคลิปให้และจะไปหาข้อมูลมาทำคลิปให้นะครับฟรีนะครับเพื่อที่เป็นการแบ่งปันกันเนาะอยากให้ทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้นครับผมโควิดก็หนักแล้วนะครับคลิปนี้ถ้าชอบถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ background อาจจะไม่สวยนะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ